ดิฉันช้ำใจมาตลอด อีสานเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุด คนมากที่สุด ผลิตผลทางการเกษตรมากที่สุด แต่เราเป็นภาคที่จนที่สุด เพราะเราขาดโอกาสค่ะ นโยบายนะคะอย่างแรกเลย ฟื้นเกษตรค่ะ แก้แล้ง แก้ท่วม แก้จนได้นะคะสองนะคะ ให้โอกาสเกษตรกรได้กำหนดราคาขายเอง เราเรียกว่าโครงการศูนย์เศรษฐกิจเกษตร ABC ซึ่งจะร่วมกับมหาวิทยาลัยไปพัฒนาการผลิต เพิ่มผลผลิต แปรรูปสินค้าทำเหมือนที่ดิฉันเคยทำตอนเป็นรัฐมนตรีเกษตร ให้เงินกู้ และพรบนี้เสนอเข้าสภาแล้วการรวมตัวของคนตัวเล็ก ให้กู้ซื้อเครื่องจักรกลการเกษตร เครื่องแปรรูป มียุ้งฉางของตัวเอง มีห้องเย็นของตัวเอง ไม่ต้องเกี่ยวข้าวพร้อมกันแล้วไปตายลงสี เขาบอกว่าจะซื้อเท่าไหร่ก็ต้องขายเท่านั้น ต่อไปนี้เกษตรกรจะกำหนดราคาขายได้เอง โดยรัฐจะใช้แพลตฟอร์มในการที่จะช่วยขายและทำเรื่องโลจิสติกให้ 2 ค่ะ เรื่องของการที่จะทำให้ชาวอีสานรายได้เพิ่มขึ้นเด็กอีสานทำงานในพื้นที่ อีสานต้องเป็นศูนย์กลางของการแปรรูปอาหารเกษตร และอุตสาหกรรม BCG ค่ะ เรามีคนที่เก่ง เรามีมหาวิทยาลัยที่เก่งผลิตคนได้ เราขาดอยู่อย่างเดียวค่ะ ต้นทุนที่สูง เราจะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของ CLMV และทั่วโลกด้วยสายมู สายศาสนา และก็เรื่องของวัฒนธรรมสุดท้ายค่ะ เราจะทำให้อีสานเป็นศูนย์กลางโลจิสติกนะคะ ทั้งทางบกและทางอากาศของ CLMV และจีนตอนใต้ค่ะ
หมดเวลา คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์